สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ สวัสดีวันที่ 21 เมษายน 2567 ค่ะ วันนี้วันอาทิตย์ค่ะ คุณผู้ชม วันพักผ่อนหย่อนใจ วันที่ทุกคน คุณผู้ชมทุกท่านที่มีเวลาว่างพักผ่อนกันเนาะค่ะเนาะ สำหรับผู้ว่างค่ะ สำหรับผู้บ่ว่างกะเฮ็ดตัวให้ว่างเด้อค่ะ คุณผู้ชม มื้อนี้เป็นวันพักผ่อนกันค่ะ สำหรับคนทำงานธรรมดาเนาะค่ะเนาะ ทำงานราชการ หรือว่าทำงานอื่นๆ ที่มีวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ จินตนาจะลงแนวทางค่ะ ฮานอยมัดรวมค่ะ คุณผู้ชม 4 นอย 3 เซียนค่ะ มาดามคำนวณ แล้วก็อาจารย์ต้อยนำโชค แล้วก็เซียนยอดบุรีรัมย์ค่ะ คุณผู้ชม จินตนาจะได้ลงแนวทางให้คุณผู้ชมได้เบิ่งมื้อนี้กัน แล้วก็จะออกเดินทางไปด้วยกันกับมาดามคำนวณค่ะ คุณผู้ชม พอดีมาดามเพิ่นจะมาเยี่ยมเนาะค่ะเนาะ มาเยี่ยมมาหา มาคุยกันค่ะ ได้มาพบปะกันเจอกันค่ะ คุณผู้ชม ก็เลย <coughs> จะออกไปข้างนอกนิดหน่อยค่ะ คุณผู้ชม จักมื้อหนึ่งเนาะค่ะ คุณผู้ชม ไปเปลี่ยนบรรยากาศค่ะ จินตนาฟ้าวเว้าบ่ถืก นัดกันไว้แล้วค่ะ คุณผู้ชม ยังบ่ได้ออกมา ยังทันได้มาถึงกันเนาะค่ะ ฟ้าวลงให้คุณผู้ชมเบิ่งก่อน เฮ็ดภารกิจให้เรียบร้อยเบิดทุกอย่างค่ะ เอาค่ะ คุณผู้ชม แนวทางที่ได้มาวันนี้ค่ะ ของอาจารย์ต้อยเมื่อวานก็เข้าคักเข้าแน่ค่ะ ของอาจารย์เข้าตัวเด่นตัวรูดเพิ่นค่ะ คุณผู้ชม ตัวเด่นตัวรูดเพิ่นบ่หลุดจักเทื่อค่ะ เพราะฉะนั้นให้ดูที่ตัวเด่นตัวรูดนะคะ ก่อนที่จะเล่นนะคะ ก่อนที่จะนำแนวทางไปเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ตัวเด่นตัวรูดไม่หลุดยังไม่พอค่ะ กะยังมีตัวจับคู่ค่ะ คุณผู้ชม ตัววินเพิ่นค่ะ สำคัญที่สุดคือตัววินค่ะ แล้วก็อีกอย่างก็คือของอาจารย์ต้อย แล้วยังไม่พอของพ่อเซียนยอดบุรีรัมย์ค่ะ คุณผู้ชม เกือบเข้า 3 ตัวค่ะ 3 ตัวเกือบแตกเนาะค่ะ คุณผู้ชม มื้อวานค่ะ แล้วก็มื้อนี้เรามาติดตามเบิ่งค่ะ คุณผู้ชมว่าแนวทางจะเข้าไหมค่ะ เพราะว่าแนวทางเพิ่นได้มาจากการคำนวณ ถ้าตัวเลขแนวทางวันนี้ ถ้าคุณผู้ชมปัง กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ จินตนา Channel แหน่เด้อค่ะ คุณผู้ชม จะได้เห็นแนวทางดีๆ ของแนวทางหลายๆ แนวทางค่ะ บ่ว่าจะเป็นลาวพัฒนา แล้วก็ฮานอย รัฐบาลไทยค่ะ คุณผู้ชม มีให้ดูทุกวันค่ะ ลงให้ทุกวัน นอกจากมื้อใดบ่ว่างเนาะค่ะ คุณผู้ชมที่ไปธุระหรือมีธุระจำเป็นค่ะ ก็จะบ่ได้ลงแนวทางให้คุณผู้ชมได้เบิ่งค่ะ เอาค่ะ คุณผู้ชมไปเบิ่งตัวเลขแนวทางดีกว่าเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจะได้เดินทางกันแล้วค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะวันที่ 20 เมษายน 2567 ค่ะฮานอยมัดรวมของอาจารย์ต้อยค่ะเมื่อวานเขาตัวเด่นกับตัวรูดเนาะค่ะตัวเด่นรูดค่ะคุณผู้ชมเข้าทั้ง 6 และ 7 จับคู่ให้ไม่เข้านะคะเมื่อวานค่ะจับคู่ให้ไม่เข้าแต่ว่าเลขวินค่ะคุณผู้ชมตัววินของเพิ่นเข่าค่ะ1 2กับเข่า3กับเข่าค่ะคุณผู้ชม6กับเข่า7กับเข่า เข้าทั้งหมดเลยค่ะทั้ง6ทั้ง7เข้าทุกตัวค่ะคุณผู้ชมนี่แหละค่ะจินตนาบอกว่าหัวใจสำคัญเลยค่ะคุณผู้ชมก็คือตัววินค่ะของอาจารย์ต้อยเพิ่นให้มาเนาะค่ะพิเศษเลยก็คือให้จับในนี้ค่ะคุณผู้ชมจับใส่กันมุนอุยปุยให้สุบเห็ดคือเพิ่นว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะขอขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะอาจารย์ต้อยค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาแบ่งปันให้คุณผู้ชมค่ะอยู่ในช่องจินตนา Channel ค่ะกดติดตามช่องจินตนา Channel ไว้เด้อค่ะคุณผู้ชมจะได้เห็นตัวเลขแนวทางแม่นๆฮานอยลาวพัฒนาและรัฐบาลไทยค่ะของทุกๆเซียนนะคะคุณผู้ชมหนึ่งในนี้ก็มีของอาจารย์ต้อยด้วยนะคะคุณผู้ชมนะคะแล้วก็วันที่ 21 เมษายน 2567 ค่ะคุณผู้ชมมือนี้ค่ะ เด่นวิ่งลูดค่ะอาจารย์ต้อยให้มา 6 กับ 7 เหมือนเดิมค่ะคุณผู้ชมก็มี 0660 7007 7117 7227 ค่ะตัววินเหมือนเดิมค่ะคุณผู้ชมอย่าเผลอค่ะตัววินเหมือนเดิมค่ะคุณผู้ชมอย่าเผลอพลาดนะคะเอาค่ะแคปหน้าจอค่ะคุณผู้ชมวันนี้ให้มาเท่านี้ขอให้ปังค่ะขอบคุณแนวทางของอาจารย์ยอดค่ะ ของอาจารย์ต้อยนำโชคค่ะโอ้ยจินตนาบอกผิดทุกครั้งค่ะอันซื้อ <laughs> ทองดูหลายขึ้นใจค่ะพ่อ ของมาดามค่ะคุณผู้ชม มาดามคำนวณเมื่อวานค่ะมาดาม ปึ๊บวันนี้ก็จะเดินทางด้วยกัน ค่ะมาดามคำนวณให้มาค่ะวันที่ 21 เมษายน 2567 ค่ะคุณผู้ชม เด่นวิ่งลูดเด่น 1 กับ 3 ค่ะวิ่งลูด 1 กับ 3 ค่ะให้มา 1 3 3 4 1 4 3 5 1 5 3 6 แล้วก็ 1 1 3 3 เป็นตัวเบิ้ลค่ะคุณผู้ชม 3 ตัว 1 3 4 1 3 5 1 3 6 แล้วก็ 1 1 3 เพิ่น เน้นให้ตัวนี้นะคะคุณผู้ชมเพิ่นเน้นให้134 ค่ะ 134 แคปหน้าจอค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ ของเมื่อวานค่ะเพิ่นให้มาเด่น6กับ8เข้าที่87ค่ะคุณผู้ชม เข้า87 3ตัวเกือบค่ะคุณผู้ชมถ้าเอา6ออกเอาเลข8มาใส่นี่แมนเลยค่ะ เพราะว่ามันออก887เนาะ เฉพาะกิจยัง VIP ค่ะคุณผู้ชมอันสุดท้ายเนาะค่ะเนาะอันนี้เข้าค่ะ เอาแคปหน้าจอค่ะคุณผู้ชมต่อไปดูของพ่ออาจารย์ต้อยดูแล้วของพ่อเซียนยอดค่ะคุณผู้ชมค่ะของเซียนยอด ของพ่อเซียนยอดเมื่อวานค่ะ ของพ่อเซียนยอดวันนี้ค่ะคุณผู้ชมจินตนาบอไซขากล่องเพราะว่าจะเดินทางค่ะคุณผู้ชม เก็บของใส่รถไว้แล้วค่ะ แล้วก็ฮานอยของวันที่ 20 เมื่อวานเมษายน 2567 ค่ะ ของพ่อเซียนยอดให้มา 7 กับ 3 ค่ะ เด่นรูดค่ะ เมื่อวานวิ่งรูด 7 กับ 3 เข้าทั้ง 7 ทั้ง 3 ค่ะคุณผู้ชม ตัวเลขเพิ่นกะให้มาแปลกๆค่ะ <laughs> จับคู่ให้บ่ลั่นกันคือผู้อื่นค่ะ ของพ่อเซียนยอดเนาะ ให้ 48 37 60 22 51 14 เป็นตัวกันค่ะคุณผู้ชม สองตัวนี้เป็นตัวกัน ตัวเน้นเลยไปเข้าที่ 22 ค่ะ 22 ไปเข้าปกติค่ะคุณผู้ชม แล้วก็พิเศษเข้าที่ 51 ค่ะ 51 ผลออก 15 ค่ะคุณผู้ชม แต่เพิ่นเลขเข้า 51 แล้วก็ตัวสามตัวเนี่ยค่ะคุณผู้ชม สามตัวเกือบแตกค่ะ เข้าตัวโต๊ดค่ะคุณผู้ชม ผลออก 739 379 เนาะค่ะ 397 หรือ 379 ค่ะ แล้วก็เพิ่นให้ตัวนี้เป๊ะเลยค่ะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะ เกือบเข้าสามตัวแตกค่ะคุณผู้ชม เข้าโต๊ดค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ มื้อนี้ค่ะคุณผู้ชม แล้วก็นี่เลยค่ะ ของวันนี้ที่ 21 เมษายน 2567 ค่ะ ข้างขวานี่คือของวันที่ 21 นะคะ คุณผู้ชมเบิ่งวันที่นะคะ ไอ้ที่ขีดเอียงแล้วเรียบร้อยนี่คือตรวจแล้วเรียบร้อยค่ะ อันนี้ของที่ผ่านมา แล้วก็วันนี้ค่ะ วันที่ 21 เมษายน 2567 เซียนยอดให้มารูดเด่น 5 กับ 0 ค่ะ 80 25 53 42 เป็นตัวเน้นค่ะ แล้วก็ 70 75 เป็นตัวกันค่ะคุณผู้ชม 480 225 57 753 642 270 975 เป็นตัวที่กันนะคะ สองตัว 270 กับ 975 เป็นตัวกัน นอกนั้นเพิ่นเน้นค่ะคุณผู้ชม ขีดเส้นใต้ก็คือเน้นค่ะ เป็นตัวเน้น เอาค่ะ จินตนาขอขอบพระคุณหลายๆค่ะ คุณผู้ชมที่เข้ามาเบิ่งแนวทางในช่องจินตนา Channel แล้วก็ขอขอบพระคุณแนวทางจากอาจารย์เจ้าของตัวเลขเนาะค่ะ อาจารย์ต้อยนำโชค อาจารย์มาดามคำนวณ แล้วก็พ่อเซียนยอดบุรีรัมย์ค่ะ คุณผู้ชมที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางในช่องจินตนา Channel นะคะ ในมื้อนี้ ขอให้คุณผู้ชมจงหมานๆปังๆค่ะ เดี๋ยวจินตนาจะเอาแนวทางวางให้คุณผู้ชมได้เบิ่งนำกันเนาะค่ะเนาะ จะได้ดูไปพร้อมๆกัน แล้วก็แคปหน้าจอได้ค่ะ เดี๋ยวเรียงไมค์ดีๆก่อนนะคะคุณผู้ชม อาจจะเล็กหน่อยนะคะ จะไม่ซูมค่ะ จะยกกล้องสูงค่ะคุณผู้ชม จินตนาขอขอบคุณหลายๆค่ะ ที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้จินตนานำ ขาดตกบกพร่องสิ่งใดจินตนาขอโทษขออภัยคุณผู้ชมทุกท่าน และขอโทษขออภัยอาจารย์เจ้าของตัวเลขทุกๆท่านเด้อค่ะ ที่จินตนาขาดตกบกพร่องบางอย่างบางประการค่ะ ขอให้คุณผู้ชมหมานๆปังๆร่ำๆรวยๆ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์จินตนา Channel นำนะคะคุณผู้ชม ขอให้คุณผู้ชมรวยๆกันค่ะ สวัสดีค่ะ